วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พร้อมเพรียงกันเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวัน พรุ่งนี้นะครับพอเริ่ม สิบสามนาฬิกาก็จะมี พิธีวาง ศิลาฤกษ์ที่ทำการอำเภอสูงเนินแห่งใหม่ นะครับอยู่ที่ ที่ราชพัสดุนะครับของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะครับ ท่านกฤษณธรเลิศสำโรงนายอำเภอสูงเนินนะครับก็นำท่านกฤษณธรเลิศสำโรงนะครับนายอำเภอสูงเนินนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับอำเภอสูงเนินตอนนี้มันก็มีกำนัน
ผู้ใหญ่ต้องทำโต๊ะให้ใช่ไหมครับ โต๊ะวางของ ฝ่ายปกครองนะครับ
หลายๆตำบลนะครับมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่นะครับ ท่านนายอำเภอสูงเนินก็กำลัง ดูการเตรียมสถานที่นะครับจัดพื้นที่โดยรอบนะครับเพื่อจัดวางศิลาฤกษ์นะครับ งานวันพรุ่งนี้นะครับ
นะคะ
ผอ.จิตจา
เอาเงาะมาฝากค่ะนะคะ ไปงานคุณหมอสมควรมาค่ะ เจ้าของสวนเงาะค่ะ
เอาเลยเอาเลยครับเอาไปแฟนทีมงานนู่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 น เดี๋ยวเราประชาสัมพันธ์ให้แล้ว
ครับ
พรุ่งนี้พวกเรามาร่วมกันใหม่ คลองตลอดเลยกว้างสักห้าหกเมตรเนี่ยสองข้างเลยพอปั้นเป็นถนนห่างจากคลองมาสักประมาณสามเมตรก็เป็นถนนสองข้างเลยถนนวนอย่างเงี้ย
ฝ่ายปกครองนะครับ นำโดยท่านกฤษณธรเลิศสำโรงแล้วก็ปลัดอำเภอสูงเนินนะครับ
แม้ใครไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ปลัดอาวุโสนะครับ
ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำขวัญคำคม
จัดเตรียมสถานที่นะครับสำหรับงานวางศิลาฤกษ์ ที่ทำการแห่งใหม่ของอำเภอสูงเนินจังหวัด
ถิ่นอุดมร่มเย็น
นครราชสีมาครับวัน
ผู้คนไม่มีหลังเข็นใครไปเห็นเย็นชีวี
ที่ สิบสามกันยายนนะครับ
คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณสมโอวาทรอที่ดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมะภูแก้
กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ สิบสามสิง วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
แม้ใครไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำขวัญคำคมถิ่นอุดมร่มเย็น
ที่ทำการอำเภอสูงเนิน
ผู้คนไม่มีลำเค็ญใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวาทรสดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมว่าภูแก้
จัดพื้นที่ โดยรอบนะครับเพื่อจัดวางศิลาฤกษ์ นี้นะครับ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีนครราชสีมาเริ่มเสร็จชื่อนะครับ
แม้นใครไปสูงเนินพันจากเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำขวัญคำคมยิ่งอุดมร่มเย็น ผู้คนไม่มีลำเค็ญใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณทรงโอวาทรสดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมว่าภูแก้
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่บริเวณสถานที่ สร้างที่ว่าการอำเภอสูงเนิน แห่งใหม่นะครับบริเวณที่ ราชพัสดุนะครับที่ของโรงเรียนระดมวิทยานุสรณ์นะครับเนื้อที่ อำเภอสูงเนินจัด ทำ สถานที่วันนี้ก็เตรียมวางศิลาฤกษ์นะครับ เนื้อที่สามสิบสามไร่นะครับ นายกฤษณธรเลิศสำโรงนายอำเภอสูงเนินนะครับพร้อมด้วยปลัดอำเภอสูงเนิน ปลัดอาวุโสนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ จัดเตรียมสถานที่ความพร้อมนะครับสำหรับงานวางศิลาฤกษ์ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกานะครับท่านที่จะมาร่วมงานก็ขอเชิญนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับพร้อมเพรียงกันบริเวณ สถานที่จัดวางศิลาฤกษ์ อำเภอสูงเนินแห่งใหม่นะครับตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่ครับ วันนี้ก็ได้กำนันไกลเป็นกลางนะครับเป็นสปอนเซอร์ขนมจีนนะครับ แล้วก็มีรถหกล้อมาให้ขนของด้วยนะครับ
ไม่ใช่ถอยถอยไม่ได้ตัวหลังดีวะ
อันนี้จัดเป็นแนวก่อนครับ อ้าวดึงเลย
เอาพนักก็ เอาขยับ
อันนี้ เตรียม
เอา เดินเลยเดินเลยเร็ว เร็ว
เต็นท์อยู่นี้เราอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วรอรอล็อกของ
อ่าคนละเต็นท์คนละเต็นท์
เราอยู่ตรงนี้แล้วรอล็อกของกัน
อ่าแถวสอง
แน่นอนครับจัดเตียงเก้าอี้ตรงเป๊ะนะครับไม่มีเป๋เลยนะครับ แต่
สาม แบงแบงเล็งเล็งแถวแรกให้ให้หน่อย เออถ้าแถวแรกตรงมันถึงจะตรง
อันนี้มาจากไหนครับสวนนงนุชหรือเปล่าครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> วิทยาลัยเกษตรครับสนับสนุนสนับสนุนใช่ไหม
ครับผม
วิทยาลัยเกษตรสีคิ้วหรือว่า
คิวครับผม
สีคิ้วเนาะ นี่เขาเรียกดอกอะไรครับเนี่ย
นี่สร้อยไก่ครับไอ้หงอนไก่ครับ
หงอนไก่ หงอนไก่นี่ มันทนไหมเวลาปลูก
ก็เป็นไม้ล้มลุกครับผมอยู่ได้สัก สามสี่เดือน
สามสี่เดือนอ๋อเรามาจัดงานแล้วเราก็ใช้ต่อในพื้นที่ได้
ครับผม
วิไลเกษตรสีคิ้วนะครับชื่อเต็มๆของเราเลยนะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมาครับ
ครับนี่เกษตรสีคิ้วนะครับ มาจัดดอกไม้ให้นะครับสูงเนินบ้านฉันครับ ไลฟ์สดผ่านเพจ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้วิไลเกษตรนะครับ
ห้าหลังครับนาย
พุทธเตี้ย
เกษตรสีคิ้วเรื่องดอกไม้ไว้ใจเกษตรนะครับเกษตรเขาเพิ่งมีงานมาไม่ใช่เนี่ยผ่านยัง
ใช่ครับเพิ่ง มีช่วงมกราครับพี่
อ๋อจะมีทุกกลาทุกปีเขาเรียกงานอะไรงานฤดูหนาวนะเรียกว่างานอะไร
งาน ดอกไม้บานครับผม
ดอกไม้บานนะครับ สูงเนินบ้านฉันนะครับกดไลค์ผ่านเพจ ประชาสัมพันธ์อำเภอสูงเนินนะครับ สีคิ้วเราเพิ่งไปมาไปเยี่ยมโรงเรียน โนนกลุ่มสองหนึ่งศูนย์นะครับงานการศึกษามาได้รับเชิญไป ปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินนะครับ หมอโต้งนะครับ ท่านนายอำเภอก็กำลัง ขอบคุณนะครับเข้ามาชมหลายท่านเลยนะครับเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับ
เอากี่ตัวพี่เอากี่ตัว
พรุ่งนี้จะมีพิธีทางสงฆ์นะครับ
พิธีสงฆ์พิธีสงฆ์กี่ตัวนะรับพิธีอ่ะ
เวลาประธานในพิธีนะครับท่าน สยามสิริมงคลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับก็จะวางศิลาฤกษ์ก็จะมี เจ้าคณะอำเภอสูงเนินนะครับท่านพระครูถาวรกิจจลักษณ์ดอกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าวาดวัดใหญ่สูงเนินนะครับร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ พิธีสงฆ์ทั้งสิบเอ็ดตำบลนะครับก็จะชยันโตนะครับ เจ้าคณะระดับเจ้าคณะตำบลนะครับ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ ดอกไม้จากเกษตรสีคิ้ว วิทยาเกษตรเนี่ยนักศึกษาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสัก หนึ่งพันครับผม
หนึ่งพันเลยนี่เป็นอาจารย์ใช่ไหม
ไม่ครับเป็น
เจ้าหน้าที่
คนงานครับ
คนงาน อ๋อเรามีหลายแผนกเนาะ เราไปดู ตำบลต่างๆกำลังทำงานนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับเราอยู่บริเวณ ที่ว่าการอำเภอสูงเนินแห่งใหม่นะครับสวัสดีครับมาจากตำบลไหนครับเนี่ย ตำบลโคราชนะครับ ตำบลโคราช แสดงว่าเมื่อเช้านี้มาหลายตำบลแล้วใช่ไหม จิตอาสาเก้าศูนย์สี่ ตำบลโคราช สี สีน้ำเงินในตำบลไหนจ๊ะตำบลบุกขี้เหล็ก บุกขี้เหล็ก สีเหลืองตำบลโคราช
ตัวเล็กๆอย่างเราใช่ไหม
ผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ตำบลโคราชนะครับผมแอบไปถ่ายวัดวันนั้น ไม่เจอผู้ใหญ่บ้าน เจอแต่เจ้าวาด พา ไปเยี่ยมวัดเมืองเก่า สูงเนินบ้านฉันครับเราอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็เตรียมความพร้อมนะครับสำหรับการจัดสถานที่ ผู้นำท้องที่ของเราท้องที่เนาะ ท้องที่ผู้ใหญ่กำนันสารวัตรแพทย์ผู้ช่วย ตำบลไหนครับ ตำบลสูงเนินเจ้าของสถานที่
เนินครับผม
ตำบลไหนครับ
โคราช
ตำบลโคราชตำบลไหนครับ
ตำบลสูงเนินครับ
ตำบลสูงเนินผู้ใหญ่บ้านไหนเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านบุหินหมู่เก้าครับ
บูหินหมู่เก้าผู้ใหญ่ใหม่ป้ายแดงนะครับ
แต่พระบาแดง
ป้ายแดงนะครับ
มีผู้ใหญ่ป้ายแดงด้วยนะ
อันนี้หมู่ไหนตำบลไหนครับเนี่ยตำบลไหนครับ
ตำบลโคราชตำบล
อันนี้ผู้สวนี่เป็นผู้สูงอายุหรือว่าสารวัตรกำนัน
โอ้สวเนี่ยครับ
<laughs> เป็นสองตำแหน่งเนาะได้เงินเดือนยัง พี่ช่วยได้เงินเดือนยัง
ได้แล้วแต่ยังไม่ได้
อ๋อปีหน้าอ๋ออันนี้ตำบลไหนครับเนี่ย อันนี้เป็นแพทย์สยามหรือเปล่า <laughs> ตำบลหมู่ขี้เหล็กแพทย์ตำบลนะครับแพทย์ตำบลแพทย์ตำบลแพทย์ตำบล ไม่มียาเนาะ สวยที่สุดในหมู่ขี้เหล็กโนด้าครับ อันนี้เราไลฟ์สดนะครับก็ให้ พี่น้องประชาชนที่ดูประมาณ เจ็ดพัน คนยืนยันว่าสวยไม่สวย <laughs> มืดๆหน่อยนะครับตอนนี้เต็นท์ อันนี้ตำบลไหนครับเนี่ย ตำบลสูงเนินตำบลไหนจ๊ะ
สูงเนินค่ะ
ตำบลสูงเนิน อันนี้ก็ตำบลสูงเนินเนาะ
จ้า
สูงเนินนี่เรามา ชุดใครชุดมันเลยเราไม่มีทีมอย่างเขาใช่ไหม สูงเนินเราสวยเฉพาะบุคคลเนาะ อันนี้ก็สูงเนินนะครับ ที่นั่งเป็นลมอยู่ตำบลไหนครับหนังตำบลโคราช โอ้ยน่าสงสารแล้วป่วยเขาก็ยังใช้งานนะครับเป็นแพทย์นะครับก็ป่วยเขาใช้งานอยู่เอาหายแล้วนะครับบุญมีนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวดูดูดูแสงแจ้งกันเออ
สวัสดีครับผมบุญมีครับพิธีกรส้มโอครับแข็งแรงแล้วครับดีขึ้นครับ
ฮะ เต้นจะเป็นลมนะครับวันนี้
เต้นจนเป็นลมครับ <laughs> ขอบคุณสูงเนินเพจบ้านฉันด้วยนะครับนี่สุดยอดครับ
บรรยากาศนะครับการเตรียมงานเราต้องมาหามุมแจ้งๆครับ นี่รถกำนันไก่นะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ บริการขนมจีนด้วย
เอาน้ำเงินใส่ก่อน
สู้ๆ หลวงพ่อแม่ชีทองดีมาไหมพรุ่งนี้ได้เชิญไหม ไม่มั่นใจไม่ได้ถามนายอำเภอครับ มีคนถามด้วยหลวงพ่อแม่ชีมาทำพิธีไหม มาเป็นแม่ชีทางเออเป็นพราหมณ์จากโคราชนะครับ จากสำนักพุทธนะครับพวกนี้ ไม่รู้ได้เชิญไหมไม่ได้ไม่เจอตำบลตำบลอะไรโค้งยางเนาะไม่ได้เจอ ไม่รู้ทางอำเภอเชิญเชิญไหมครับ พอพวกนี้เขาจะเป็นงานส่วนรวมเจ้าคณะอำเภอมาไม่แน่แม่ชีอาจจะมานะครับ หลวง ปู่ พระครูถาวรกิจรักษ์มาพวกนี้มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับจิตอาสากับสารวัตรนะครับ แพทย์แพทย์หรือว่าผู้ช่วยสารวัตรสารวัตรใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สารวัตร กับจิตอาสานะครับน้องเอฟน้องเอฟ ผู้ใหญ่นบนะครับ นู้นท่านนายอำเภอนั่ง สูงเนินบ้านฉันครับไลฟ์สดผ่านเพจ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับสิบสามนาฬิกา ผู้ใหญ่นบเนี่ยเพิ่งขายประตูเสร็จก็มาเลยนะครับงานหลวงงานราชไม่เว้นนะครับ ดูบรรยากาศ